แต่ไม่ใช่รถทัวร์ติดแอร์นะ
อ่า
เหมาไปเขาเอาครั้งละสามพันเจ็ด
อืม
ต่อมาก็แพงขึ้นแพงขึ้น ในฐานะที่เป็นประธานอำเภอด่านขุนทดนี่
ล่าสุดตอนเสอ้ายนี่รู้สึกขึ้นมา คันละหมื่นสอง
ใช่ค่ะ
หมื่นสอง
ค่า
ตอนตอนแรก
ละหมื่นสองรู้จักกันนะ
ครับตอน
ถ้าไม่รู้จักกันหมื่นสี่
ตอนแรกเธอบอกว่าสามีจะต้องขายวัวเจ็ดตัว เพื่อไปสู้เที่ยวนั้น
อืม ค่ะ
แต่มาเที่ยวนี้ขำมาก พอดีประธานใหญ่ของกลุ่มกลุ่มของเขาอะนะ
อ่า
บอกว่า
สภาเกษตรกรไทยแห่งชาติ
สภาเกษตรกรบอกว่ารออยู่ที่นั่นแหละไม่ต้องมา
อืม
เจอกันที่โคราชว่างั้น
พูดอย่างนี้รู้แล้วว่าใคร
ปรากฏว่า คำก็อยู่ยังอยู่ขุนหาร
อ่า เออข้ามก่อน
คำก็ยังอยู่ไอ้นางรองไอ้คำก็อยู่อยู่หนองเก
ดูนั่งลงเอามาดูดูน้องกี
ทนไม่ไหวครับ
อ่า
มานั่งขับรถมา
ขับรถมาเอง
พอมาถึงไอ้สี่แยกไฟแดงหนองเกนี่ถามเลยลุงลุงสวัสดิ์จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่
อ่า อ่า
ผมไปออกมาทำไมล่ะไม่สนใจอยู่ซ้ายหรือขวาแล้วก็ไล่ ก้นมาอยู่ทำนองนี้นะ
อ่า
ซ้ายก็เลี้ยวซ้ายไป ไปถึงก็ไปรายงานไปเจอผมกับท่านสวัสดิ์บอกว่าที่มาเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่ง
คำสั่งสามีแล้วลูก
แต่มาสารภาพ ไม่มาก็ไม่ได้เพราะพี่น้องประชาชนด่าคุณทศถามว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีโคราชน่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยมา
ค่ะ
วันนี้ไปทานข้าวเจอกันตอนเที่ยง เธอก็บอกว่า เที่ยวนี้ตามไม่มีหรอก
อืม
สามีก็เลยเอามอเตอร์ไซค์เอาทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไปจำนำ จำหมื่นห้า เอาไปใช้หนี้ธกสบ้างไอเอาลูกไว้ทานข้าวบ้าง แบ่งมาให้ห้าพัน
อ่า
นี่มีในกระเป๋าที่ห้าพัน
ค่ะ
แต่สามีบอกว่าถ้าไม่ชนะอย่ากลับ ห้าพันเจ๊
ห้าพันจะอยู่ได้กี่วัน
ผมก็เลยถามต่อนะเอ๊ะด่านขุนทดมีกำลังสักกี่คน
อ่า
เธอตอบเป็นไงทราบไหม หกพันคน
อืม
เธอว่านะ
อ่า
อาจารย์สวัสดิ์ยังแซวอยู่หกพันนี่มีตัวตนบ้างละมี
อ่า
มีบัตรโทรศัพท์เรียบร้อยนี่จะได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนเราเขาพร้อมจริงๆไม่เคยเห็นการกระตือรือร้นที่ ที่ต้องการจะเอาเอาชนะ
ค่ะ
ศาลโลกเลยนะเอาชนะฮุนเซนเนี่ยเท่ากับครั้งนี้เลย นี่คือปรากฏการณ์
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆบางส่วนเอาล่าสุดนี่นะก็พูดทุกที
ค่ะ
วันนี้มีคุณหมอคนหนึ่งมานะครับน่าประทับใจมาก
อืม อืมอืม
ท่านชื่อว่าหมอหมอลอย
หมอลอย
หมอลอยนี่ธรรมดานะ เธอบอกว่าอยู่บ้านก็ได้อยู่แล้วเดือนละวันละสามสี่พันบาทนะ
ค่ะ
เป็นหมอฝังเข็ม
อ๋อ
ซึ่งเก่งมากและเรียนมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
มาเที่ยวนี้บอกว่ามาอุทิศ วิชาชีพตัวเองนี่แหละ
อืม
เพราะแต่ก่อนอยู่เพราะสหายวิชานี้ก็ได้จากสหาย ก็เลยมาแล้วมาที่สองวันนะครับใครจะเป็นโรคเบาหวานใครเป็นโรคอะไรสารพัดโรคฝังไปหมด
อืม อ่า
ฝังเข็ม
ค่ะ
แต่ผมยังไม่กล้าประกาศบนเวทีเพราะกลัวคนไข้จะไปยืนเข้าแถว
แล้วค่อยให้รู้
คือมันมีประเด็นที่มาที่ไปเนี่ย ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวครั้งแรกของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเนี่ย เราเริ่มเมื่อสิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พอครบสิบมกราคมห้าหกมันก็ครบหนึ่งปี แล้วนี่มันก็เข้ามาเดือนประมาณมีนาแล้ว มันก็ประมาณปีเศษ
นี่เกินขวบเลย
เมษา
อ่าเกินขวบ ขณะที่เราเคลื่อนไปเราก็ออกช่องสิบสามไปเนี่ย วันนี้ผมก็จะเปิดใจว่าบางทีสายที่แสดงข้อคิดเห็นโทรเข้ามาเนี่ย บางสายก็พูดทำนองว่า รู้หมดแล้วเอาแต่พูดเมื่อไหร่จะทำอะไรสักทีนึงอันนี้บางทีเนี่ยผมต้องเก็บความรู้สึกนะ
อืม
แล้วก็พอเจอช่วงหลังๆจักทีขึ้นเนี่ย มันเกิดความรู้สึกว่าคล้ายๆกับว่าเอ๊ะ ถึงแม้เราจะเคลื่อนบ้าง พูดสลับเคลื่อนบ้างเนี่ยเป็นระยะระยะไปเนี่ยแต่ประชาชนบางส่วน มีความเห็นว่า คล้ายๆพูดมากกว่าทำ ฉะนั้นในตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ต้องตัดสินใจเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องและยืดเยื้อ
ครับ
พอเราตัดสินใจเคลื่อนไหวต่อเนื่องยืดเยื้อเราก็รู้สึกได้สนองตอบเจตนารมณ์ของพี่น้องที่ติดตามทั้งสามบางส่วน
ครับ
ที่มีความเห็นว่าถ้ามัวแต่พูดอย่างเดียวแล้วคือคือพูดมากกว่าทำเนี่ย
อืม
ไม่สำเร็จหรอก
ค่ะ
วันนี้เราเราก็รู้สึกว่าเราก็สบายใจมากขึ้นสำหรับตัวผมนะ ที่ได้แบกภาระ เคลื่อนมาตั้งแต่วันที่สิบสามมีนา
ครับ
รอบนี้เป็นเวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทย คือไอ้เรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ยวันนี้ก็มีความคิดที่หลากหลาย หนึ่งพี่น้องที่ติดตามช่องสิบสามสยามไทยในรายการประจำ โดยเฉพาะสู้เพื่อบ้านเมืองเจอผู้ทรงพระวุฒิผู้หลักผู้ใหญ่ พอมีการเคลื่อนวันที่สิบสาม รายการก็เปลี่ยนมาถ่ายทอดสดภาคสนาม
ครับ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยหายไป
ผู้ใหญ่ก็หายหน้าไป
หายไปไม่หายไป
ยกเว้นท่านพลอากาศโทวัชระกับคุณการุณสายงามที่มาออกสดที่สนาม
และและคุณและคุณพี่สมศักดิ์
อ่ากับพี่สมอ่าพี่สมศักดิ์โกศลสุข
ครับ
นอกนั้นเนี่ยท่านก็ยังไม่อะไรล่ะยังยัง
ยังยังหาสนามไม่เจอ
ยังสนาม ฉะนั้นอ่าฉะนั้นในตรงนี้ก็เลย
ไม่รู้อยู่ไหน
คิดว่าเมื่อเราเคลื่อนมาถึงวันนี้มันสิ้นมีนาแล้วเนี่ยเข้าเมษาแล้ว
วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว
ใช่เข้าเมษาแล้ว
เลยอีกไม่กี่วันก็ครบหนึ่งเดือน
เข้าเมษาแล้วเราจริงๆเราเคลื่อนมาเกือบยี่สิบวันแล้วนะ
อ่ะ
ที่รอนแรมมาเรื่อยเนี่ยตั้งแต่ศรีสะเกษขุนหารต่อกันทะลักเข้ามาที่นางรองเข้ามาหนองกี่แล้วก็มีการแยกดาวกระจายเดินขบวนไปในอำเภอย่อยต่างๆนานาซึ่งเมื่อวานนี้
สิบสาม
เมื่อวานไปที่อำเภอเมืองหงส์
น้องหง
อำเภอ
น้องหง
อ๋อ
น้องหงชำนิ
เพราะว่าท่านเป็นคนยโสผมเป็นคนบุรีรัมย์
ไม่ไม่ไม่ ทดลองว่าคนบุรีรัมย์จะจำได้ไหม ไปที่หนองหง
อ่า
ชำนี้
จากหนองหงก็ไปชำนิ
ใช่
จากชำนิ
จำนี้เข้ามาหนองกี่
กลับมาน้องกี
ไปนางรองอีกครั้งหนึ่ง
อ่าไปนางรองก่อน
ไปนางไปนางรอพานางรองอีกด้วย
เพราะเมื่อวานนี้ระหว่างที่ผมไปแยกที่ชำนิผมต้องไปประชุม
อีกซ้ำ นางรอง จากนางรองมาที่หนองกี่หนองกี่ก็ปราศัยสามสี่ห้าจุดนะ
ครับ
อ่า
อืม
แต่ที่น่ารักมากนะครับปรากฏทุกครั้งที่ในการชุมนุมประชาชนนี่นะครับ ไปที่ไหนก็มีตำรวจเรานะ
อ๋อเส้นมันโค้งนี่ชำนิมันเข้านางรองถึงมาหนองกี่
ใช่มันอ้อมกลับไปคืน
ใช่ มีพี่น้องไอ้ที่เป็นตำรวจนะครับรถรถของท่านน่ะนะ
อ่า อ่า
ไอ้รถที่มีแป๊บแป๊บไฟไฟแดงๆน่ะ
รถนำทาง
ท่านก็ไปต้อนรับขับสู้ตลอด
คอยดูแลตลอด
ตรงนี้ผมที่ขึ้นเวทีว่าเออมันแปลก ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเฉพาะตำรวจที่เสริงสาง
เป็นไปหมดครับ
เสริงหลังก็คืออำเภอต่อเขตระหว่างบุรีรัมย์กับโคราช
ครับ
จากเสริงสางตรงนั้นมันตรงนั้นน่ะมันมันโนนดินแดงเสริงสางคอนบุรี
ครับ
ละหารทราย แล้วก็ไปจะไปตาพระยาจริงๆก็เลาะชายแดน
อืม ครับ
เราไปเดินขบวนที่เสริงสางวันวันแรกเนี่ยของเสริงสางเนี่ยตำรวจก็มานำขบวน
ครับ อ๋อบ้านกวดล่ะ
การจริงการที่ตำรวจนำขบวนนี่ก็คือเป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะ
ครับ
เมื่อประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องคุ้มครองความปลอดภัยให้
ครับ
แล้วก็ดูแล คนที่จะมาก่อกวนให้
ครับ
แต่แต่แต่เวลาไปเคลื่อนในกรุงเทพตำรวจมันทำหน้าที่อีกอย่าง
ก็นั่นแหละสิ คือคือกำลังจะบอกว่า
ฉะนั้นตำรวจเวลานี่น่าคิดนะ
เจ้าโคราชด้วย
ตำรวจโคราชด้วยเออใช่
เราเราต้องบอกว่าตำรวจต่างจังหวัดกับตำรวจในกรุงเทพไม่เหมือนกัน
วัน อ่า วัน
กลายเป็นว่าตำรวจนครบาลกับตำรวจภูธรเนี่ย
อ่า คนละเรื่อง
แนวทางปฏิบัติกับประชาชนที่จะแสดงออกตามรัฐธรรมนูญในการทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อ่า ค่ะ ค่ะ
อยากไปถึงสามวันเลยนะ รถตำรวจเท่าที่ผมเห็นนะครับสามคัน
อ่ะ
อ่านำทางให้
สามกัน
สามคัน
จนจนคุณอดีตสสสสสสุสุ
สุชาติศรีสัง
สุชาติศรีสัง
ชาติสสสารคามกี่สมัยนะ
ห้าสมัย
ห้าหรือเจ็ดสมัย
ห้าสมัย
ครับ
ไปติดกรุงเทพไง พอตำรวจก็จะมานำทางเขาก็นึกว่าตำรวจจะมาสลายการชุมนุม
อ๋อตอนนั้น
จะไปรับกอบตำรวจ
รถผมไปคันแรกพอไปถึงปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่บอกรถ
อ่า อ่า
ก็รู้ทันทีว่าเป็นตำรวจแหละ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ตำรวจก็ปลัดแน่
อ่า
ก็ถามทำไมล่ะครับก็ถามว่า อ่าขอถามหน่อยครับตกลงจะ มาทำอะไรผมก็ว่ามามาแจกใบปลิว
ค่ะ
แล้วก็ปราศัย ท่านก็บอกว่า หลังจากนั้นจะไปที่ไหนอีกหลังจากนั้นก็จะกลับมาหนองกี่นี่แหละ
อ่า
ท่านบอกว่าต้องการจุดไหนบ้างล่ะ
อ่า
ผมถามว่า ผมไม่เคยมาเลยนะครับ
อืม
เขาก็ถามว่าขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
ผมก็เอานามบัตรให้
ค่ะ
อืม
เขาก็รู้ว่าเป็นสวเก่า
นำบัตรนี่พอช่องสิบสามสยามไทย หรือนำบัตรอดีตสว
ผมไม่เขียนอดงอดีตเขียนนายสมบูรณ์นี่แหละเขาก็พอรู้หรอก
นึกว่าสหายกุลา
นะครับเขาบอกเอาครับแต่งั้นเดี๋ยวจัดการให้
อ่ะ
เขาก็บอกว่ามันอำเภอไม่ใหญ่นะไปนู่นไปนี่ก็ว่าไปนะ
อ่ะ
อืม
พอไปถึงปุ๊บ ห่างหลังจากทำนั้นเสร็จห่างไปประมาณร้อยเมตรมีรถแบบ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 ตามทางแล้วนะ นำเลย พอไปถึงตัวอำเภอก็มีอีกคันหนึ่ง รวมแล้ววันนั้นตำรวจปิดถนน
ปิดถนนให้
ปิดไฟแดงให้ปิดถนนให้อำนวยความสะดวก
เพื่ออำนวยความสะดวก
แต่จริงๆ
และและและสำคัญที่พอไปเสร็จนะเราปราศัยไป แรกๆชาวบ้านก็งงใช่ไหม
อ่า
พวกเราไปกันคนสามสี่ร้อยนะทุงทิวปิวสวัยทั้งเยาวชนทั้งนักเรียนทั้ง
อ่า อ่า
ผู้สูงอายุ แรกๆก็งง บังเอิญไอ้เครื่องเสียงเราไปถึงมันก็เสียด้วยแล้วมันร้อน มีพี่น้องประชาชนที่ขายขายพัดลมเนี่ยนะ
ค่ะ
ขายเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านี่
อ่า
ผมจำชื่อร้านท่านไม่ได้ก็ขอบคุณท่านไปแล้วล่ะท่านบอกอ๋อมันร้อนเอาพัดลมแค่ไปเลยนะเอาไปเป่าเลยไม่คิดตังค์
อืม อืม
แล้วก็ไปโอภาปราศัยพี่น้องก็ประจับไม้จับมือขนาดรถทีมงานของเราเนี่ยนะครับ
อืม
รถ ช่างกล้องเรานี่
ค่ะ
จะต้องหยุดหยุดทำอะไรแม่ค้าขนไอ้เส้นขนผักให้
เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วก็ร้านร้านร้านขายน้ำแข็งอีกร้านหนึ่งนะไม่เป็นไรเอากระถางน้ำแข็งขึ้นเลย
อ่า
เดี๋ยวถังเปล่าจะตามไปเอาทีหลัง
ยกถังน้ำแข็งให้
บางบางคนแวะมาก็เอาตังค์ให้ร้อยสองร้อย
อ่า
ซึ่งเป็นภาพที่ พอเราบอกว่าเราจะเสียดินแดนให้กัมพูชาโดยศาลโลกเป็นคนตัดสินนี่ คนไทยเขาเขาไม่ยอมทำ
อืม
นี่คือภาพที่
คือคือตอนที่เรา เปิดตัวแนวร่วมเป็นการระดับการรวมกลุ่มที่เคลื่อนไหวเรื่องไทยกัมพูชา
ครับ
ที่เห็นด้วยกันว่าต้องยึดแนวทางปฏิเสธอำนาจศาลโลกอย่างสิ้นเชิงเนี่ยไม่ไปขึ้นศาลฐานะจำเลยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาเราเปิดตัวเมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
มันก็เป็นการรวมกลุ่มที่ เห็นด้วยกันตรงนี้ เป็นแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน แต่วันนี้เนี่ยของเราเนี่ยมันเคลื่อนในนามเครือข่ายภาคประชาชนไทย
ครับ
บางคนก็ติดใจทำไมอาจารย์มันต้องเปลี่ยนชื่อตลอด
ทำไมต้องเปลี่ยนชื่อเออใช่
ชื่อจะจำไม่ได้
อธิบาย ทำไมต้องเปลี่ยนชื่ออยู่เนี่ย
วันนี้ก็ต้องอธิบายแล้ว
อ่า อ่า
เครือข่ายภาคประชาชนไทยเนี่ยมันเป็นการยกระดับ การเคลื่อนไหวในเชิงปริมาณในเชิงรวมกลุ่มกัน มากกว่าแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินโดยเอาแนวร่วมเนี่ยไป จับมือกับกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย ในกลุ่มพลังธรรมาธิปไตยเขาก็เป็นอดีตสหายแล้วก็มีกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอยู่ในตรงนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีสภาเกษตรกรไทยแห่งชาติ
อ่า
ซึ่งมีสมาชิกหลายแสนคน
ค่ะ
เป็นเป็นแสนคน
เป็นแสนค่ะ
หลายแสนคน
หลายแสนคน
อ่า
จากหลายแสนคนก็ยังมีอีกองค์กรหนึ่งฐานะองค์กรเป็นเกษตรกรของภาคอีสานก็เรียกว่าสมาพันธ์เกษตรกรไทยไอ้นี่ก็มีสมาชิกอยู่หลายแสนคน
สมาพันธ์
สมาพันธ์นี่มีเฉพาะภาคอีสาน
จะหนักทางด้านภาคอีสาน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นองค์กรใหญ่เลยนะ พลังธรรมาธิปไตย สภาเกษตรกรไทยแห่งชาติ
ครับ
สมาพันธ์เกษตรกร
ครับ
ไทยแล้วก็แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินสามสามใหญ่นี่จับกันแล้วก็ยังมีกลุ่มเรียกว่า ภาคีภาคประชาชนอื่นๆอีก มันก็ถ้าพูดงี้อธิบายก็จะเห็นว่ามันใหญ่ขึ้น
ครับ
พอใหญ่ขึ้นมันก็ต้องเรียกเป็นเครือข่ายภาคประชาชนไทยแล้วเครือข่ายภาคประชาชนไทยนี่ออกแถลงการร่วมไปแล้วในฉบับที่หนึ่งตอนที่มาถึงนางรองในวันที่สิบหก
ก็ต้องเปลี่ยนชื่อ ครับ
แต่วันที่เราเปิดตัวครั้งแรกที่ศรีสะเกษเนี่ยมันมันเราเน้นเปิดตัวกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย
ครับ
แล้วก็ออกแถลงการในนามกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย
อืม
พออีกสองสามวันผ่านมาก็พัฒนาตัวมาเป็นแถลงการร่วม ในนามเครือข่ายภาคประชาชนไทย
ที่นาง ที่นางรอง
ตอนนี้ทำไมถึงเรียกว่าเป็นเครือข่ายภาคประชาชนไทย เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเจ็ด ที่อยากเห็นภาคประชาชนเนี่ยรวมตัวกันเป็นเครือข่าย ฉะนั้นวันนี้กรณีเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ ก็เกิดจริงในการเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยว่าวันนี้เกิดเครือข่ายภาคประชาชนแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าระดับความเข้มแข็งเนี่ยหลังจากหล่อหลอมกันมาประมาณยี่สิบ ยี่สิบวันแล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะมีความเข้มแข็งพอที่จะเคลื่อนไหวเข้าโคราชแล้วเข้ากรุงเทพ การเคลื่อนเข้มแข็งพอวัดตรงไหน คือคนมายุคปูนี้มันมีปมทุกคนนะ ในการบริหารแนวร่วมก็มีปมอยู่ใน
ครับ
ในในผู้รับผิดชอบในการที่จะเคลื่อนไหวแนวร่วม สภาเกษตรกรไทยสมาพันธ์เกษตรกรซึ่งมีสมาชิกหลายแสนคนว่าคนที่เป็นระดับผู้นำเขามันก็มีปมฐานะเป็นผู้นำแล้วก็ธรรมาธิปไตยเราลองยอมรับว่ามีปมเมื่อมีปมจากประสบการณ์ที่เราล้อมแตกต่างกันเนี่ยเมื่อมาทำงานร่วมกันเนี่ยเคลื่อนไหวร่วมกัน มันก็ต้องมีการให้เวลาช่วงหนึ่ง